สวัสดีค่ะ มาพบกับนุ่นกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง YouTube ของบริษัท thorauto สำหรับคลิปนี้นะคะ นุ่นก็มีรถเก๋ง city car นะคะซีดานแบรนด์หลัก ราคาดีฟรีดาวน์นะคะผ่อนเริ่มต้นอยู่เพียงแค่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะก็มานำเสนอมารีวิวให้กับคุณลูกค้าได้ชม แต่ก่อนที่เรานะคะจะไปรับชมรายละเอียดคลิปเต็มกันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาดูพร้อมๆกันเลยว่าคลิปนี้นุ่นมาพร้อมกับตัวรถคันนี้เลยสำหรับตัวรถนะคะที่จอดอยู่ด้านข้างของนุ่นตอนนี้เลยนะ ก็เป็น Toyota Vios กับรุ่น 1.5 ตัวมิดรถปี 2020 นะคะ กับราคาค่าตัวอยู่เพียงแค่ 389,000 บาท ลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่เพียงแค่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ราคาดีๆ แบบนี้ออกรถฟรีดาวน์ได้ด้วย มาดู detail รายละเอียดกันตั้งแต่ด้านหน้าเลยค่ะสำหรับ Toyota Vios คันนี้นะคะนุ่นบอกเลยว่าเป็นโฉมสุดท้ายแล้วนะคะ ก่อนที่เขาจะเลิกผลิต แต่ต้องบอกก่อนเลยว่าการดูแลรักษาของเขานะคะ ง่ายไม่จุกจิกนะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะ ด้วยกับโครงสร้าง body ของเขาเนี่ยบอกเลย ด้วยกับเป็นแบรนด์ Toyota อย่างนี้เลยค่ะ การตกแต่งด้านหน้าเนี่ยจะเป็นในลักษณะรูปตัว Y สีดำเนาะพร้อมกับโลโก้ Toyota อยู่ตรงกลาง หมายเลขทะเบียนนะคะ 1ขอไข่นอหนู 5253 เลขทะเบียนสวยป้ายกรุงเทพแล้วนะ ไม่มีการเปลี่ยนป้ายแล้วนะคะ ด้านหน้านี่เลย เป็นในลักษณะ piano black สีดำแบบนี้เนาะมาต่อกันที่ชุดโคมไฟด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ Daylight LED แล้วก็มีไฟเลี้ยวในตัว ชุดโคมไฟยังเป็นของเดิมของแท้จากโรงงานนะคะ ยังใสยังใหม่อยู่ แล้วก็มี Daytime Running Light นะ เป็นหลอด LED แนวตั้งแบบนี้ ไฟตัดหมอกคู่หน้าติดตั้งจากโรงงาน ทุกอย่างนุ่นบอกเลยยังใช้งานได้เป็นปกตินะคะ ถัดมาที่ตัวล้อกันนี้เลย ล้อนะคะจะเป็นล้อแม็กสีเทานะคะ อันนี้ของเดิมของแท้จากโรงงานเลย ได้เป็นขอบ 15 และแน่นอนนะคะว่าของเดิมที่มาจากโรงงานเนี่ยแข็งแรงทนทานแล้วก็รองรับกับน้ำหนักของตัวรถได้เป็นอย่างดีเลย และนี่ค่ะ มาพร้อมกับยาง โอ้โห ได้ยางปี 2025 ยางใหม่ ดอกยางยังลึกยังเต็มแบบนี้ ใช้งานอีกปี 2 ปีค่อยเปลี่ยนก็ยังได้ด้วยนะคะ และตัวกระจกมองข้างนี้เลยค่ะ ทั้งพับและปรับนะคะ ควบคุมด้วยระบบไฟฟ้า ซึ่งจะมีปุ่มนะคะ ควบคุมเนี่ยอยู่ภายในตัวรถ แล้วก็มีไฟเลี้ยวนะ ติดมาที่หูของกระจกมองข้างด้วย มาต่อกันที่ด้านข้างเนาะสำหรับด้านข้างนี่เลย จะมีสัญลักษณ์ของ Toyota นะคะ ติดไว้แบบนี้ที่กระจก แปลว่าตัวกระจกเดิมโรงงานนะคะ ไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยน และยังมีสัญญาณการขโมยติดตั้งจากโรงงานมาให้ด้วย มาต่อกันที่มือเปิดประตูด้านนอกเห็นไหม ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้ทั้ง 4 บานเลยเดี๋ยวเราถอยหลังดูภาพรวมด้านข้างกันหน่อยนะคะ สำหรับด้านข้างนะที่นุ่นจะให้ดูเลยนั่นก็คือคมสันเหลี่ยมด้านข้างของเขาเห็นไหมคะยังอยู่ครบและด้วยขับสีของตัวรถนะคะเป็นสีบรอนซ์เงินนุ่นบอกเลยนะคะรถหน่วยงานเขาเน้นใช้สีบรอนซ์เงินเพราะเป็นสีที่ดูแลรักษาทำความสะอาดได้ง่ายสำหรับตัวรถนะคะทางบริษัท thorauto ของเรารับประกันค่ะว่าไม่มีการเปลี่ยนสีหรือว่ากลับสีตัวรถไม่เคยตัดต่อไม่เคยพลิกคว่ำอย่างแน่นอนส่วนตัวเชื้อเพลิงที่ใช้นะคะคันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนค่ะรับประกันว่าไม่เคยติดแก๊สสำหรับตัวน้ำมันที่เติมนะคะก็จะเป็นแก๊สโซฮอล์91 แก๊สโซฮอล์95 แล้วก็รองรับ E20 ด้วยมาต่อกันที่ตัวกระจกบานด้านท้ายดีกว่า สำหรับตัวกระจกบานด้านท้ายนะคะมีการติดตั้งฟิล์มตัวไล่ฝ้าให้แล้วมีไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ภายในตัวรถและนี่เลยกระจกบานด้านท้ายก็ยังเป็นของเดิมของแท้จากโรงงานด้วยเห็นไหมคะนี่เลย มาต่อกันที่ชุดโคมไฟด้านท้ายนะคะโอ้โห ชุดโคมไฟเนี่ยขนาดค่อนข้างใหญ่มองเห็นระดับสายตาได้อย่างชัดเจนแล้วก็ตกแต่งเส้นโครเมียมตรงกลางไม่ว่าจะเป็นไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยนะคะทุกอย่างใช้งานได้เป็นปกติเลยแล้วก็มีในส่วนของกล้องถอยนะคะที่ติดตั้งจากโรงงานเห็นไหมแล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านท้ายนะคะจัดมาอีก2จุดสำหรับตัวเซ็นเซอร์นะคะนุ่นมองว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะเวลาเรานะคะถอยหลังใกล้กับคนวัตถุหรือว่าสิ่งของตัวเซ็นเซอร์เนี่ยเขาก็จะทำการเตือนนะคะให้เราระวังแล้วก็ทำการหยุดนั่นเองเดี๋ยวนุ่นจะเปิดให้ดูนะคะในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะคะซึ่งสามารถใช้กุญแจเปิดจากด้านนอกได้เลยนะคะหรือว่าจะเปิดจากภายในตัวรถก็ได้เช่นเดียวกันเห็นไหมคะภายในเนี่ยขนาดกำลังดีนุ่นมองว่าไม่กว้างแล้วก็ไม่แคบจนเกินไปนะคะเก็บสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะพอสมควรระดับหนึ่งเลยนะเปิดแผ่นไม้กระดานขึ้นมานะคะเราก็จะเจอในส่วนของยางอะไหล่สำรองแล้วก็ถุงเครื่องมือส่วนแม่แรงไม่ได้หายไปไหนนะคะอยู่ใต้เบาะฝั่งข้างคนขับนะคะอ่ะดูโครงสร้างกันสักนิดหนึ่งเห็นไหมรอยซีลทางมะพร้าวเนี่ยเป็นสีเดิมๆสีเสมอกันเลยเนาะเม็ดอาร์ค detail รายละเอียดต่างๆที่มาจากโรงงานนี่เลยค่ะอยู่ครบทั้งหมดเลยนะคะการันตีเลยว่าตัวรถเนี่ยไม่เคยจมน้ำแล้วก็ไม่เคยน้ำท่วมมาก่อนอย่างแน่นอนนะ มาดูกันในส่วนของหัวน็อตฝากระโปรงด้านท้ายเห็นไหมคะเป็นสีเทาสีเดิมไม่มีรอยถลอกแล้วก็ไม่มีรอยขยับนี่เลยค่ะเม็ดอาร์คพวกนี้ detail รายละเอียดต่างๆจากโรงงานอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์นะคะหัวน็อตฝากระโปรงฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันเห็นไหมคะเป็นสีเทาสีเดิมไม่มีรอยถลอกและก็ไม่มีรอยขยับนี่ค่ะให้ดูกันอย่างช้าๆแล้วก็ชัดๆเลยนะคะสำหรับตัวรถนะคะสามารถเข้ามาดูรถตัวจริงได้ทดลองขับได้นะคะที่บริษัท thorauto เปิดทำการทุกวันนะคะไม่มีวันหยุดเลยหากไม่สะดวกมาดูรถตัวจริงนะคะเรามีบริการตรวจรถจากบริษัทชั้นนำมากกว่า 344 จุดนะคะ เพื่อความสบายใจของคุณลูกค้านั่นเอง อันนี้นุ่นพาเดินดูรายละเอียดภายนอกรอบๆเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของ detail แล้วก็รายละเอียดออปชั่นภายในกันค่ะ เอาเริ่มกันตั้งแต่แผงประตูก่อนเนาะสำหรับตัวนี้เป็นตัวรองท็อปนะคะรุ่น Mid เนี่ยแผงประตูเขาจะเป็นโทนสีดำตกแต่งด้วยสี rose gold นะคะมือเปิดด้านในเนี่ยจะเป็นสีดำนะสีเดียวกับประตูเลย อันนี้จะเป็นตัวล็อกกระจก central lock นะคะแล้วก็กระจกทั้ง4บานเนี่ยปรับไฟฟ้าแต่ว่าจะเป็นออโต้นะคะสำหรับคนขับมาเข้ามาดูภายในกันนี่ค่ะด้านข้างขวาของพวงมาลัยอันนี้จะเป็นที่พับแล้วก็ปรับนะคะกระจกมองข้างมีโหมดการลื่นไถลให้ด้วยเนาะอ่ะนี่เลยตัวพวงมาลัยโอ้โหออปชั่นกำลังดีนะเนาะเหมาะสำหรับคนที่กำลังฝึกหัดขับรถใหม่ๆเลยนะคะตัวพวงมาลัยได้เป็นแบบ multifunction นะคะควบคุมเครื่องเสียงแล้วก็เปลี่ยนโหมดผ่านพวงมาลัยได้ถัดมาดูเลขไมล์กันหน่อยนะคะคันนี้รถปี 2020 เลขไมล์อยู่ที่ 176,602 กิโลนะคะซึ่งเป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงรับประกันไม่เหี่ยวไม่กอไมล์เนาะมาต่อกันนะคะที่คอนโซลกลางจะเป็นในส่วนของตัวเครื่องเสียงและซึ่งตัวเครื่องเสียงเนี่ยได้เป็นหน้าจอสัมผัสทัชสกรีนของแท้จากโรงงานเลยสามารถเชื่อมต่อบลูทูธฟังวิทยุได้นะคะแล้วเวลาเข้าเกียร์ถอยนี่เลยเปลี่ยนเป็นจอนะคะของกล้องถอยหลังให้อัตโนมัติพร้อมเส้นกะระยะด้วยส่วนตัวระบบแอร์นี่ค่ะปรับความเย็นให้อัตโนมัติแล้วก็ได้เกียร์ออโต้เห็นไหมคะและตัวเบาะที่นุ่นนั่งนี่เลยค่ะให้ดูข้างๆเห็นไหมสภาพดีนะตัวเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะหนังตกแต่งลวดลายด้วยด้ายสีขาวนะคะอันนี้ก็คือเป็นของเดิมของแท้จากโรงงานด้วยมาเดี๋ยวเราไปกันต่อในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันดีกว่านะคะ มาเข้ามาดูห้องผู้โดยสารด้านหลังกัน มาสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะนุ่นบอกเลยว่าภายในนะคะขนาดกำลังดีไม่กว้างแล้วก็ไม่แคบจนเกินไปเนาะตัวเบาะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะเช่นเดียวกับด้านหน้าสภาพค่อนข้างดีนะคะตัวเบาะไม่ช้ำไม่ทรุดไม่มีรอยแตกร้าวเลยนะคะถือว่าเจ้าของคนเก่านะคะดูแลรักษาตัวรถได้เป็นอย่างดีเลย สุดท้ายแล้วนะสำหรับการเลือกซื้อรถยนต์มือสองนะคะเราก็พลาดไม่ได้เลยนะที่จะต้องดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์แล้วก็โครงสร้างด้านหน้ากันนะคะเดี๋ยวเราไปดู detail รายละเอียดไปพร้อมๆกันเลยค่ะ มาดูกันเลยโอ้โหรถสวยมากนะสำหรับตัวเครื่องยนต์นี่เลยค่ะได้เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi ขนาด 1,500 ซีซีเนาะเป็นเครื่องยนต์ฝาขาวแล้วตัวเครื่องยนต์นี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินทางเราก็รับประกันนะคะว่าไม่ติดแก๊สแล้วนี่ค่ะเลขไมล์ 170,000แต่ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มแล้วก็ไม่มีการเปลี่ยนเครื่องยกเครื่องอย่างแน่นอนไปดูในส่วนของหัวน็อตฝากระโปรงกันนะคะเห็นไหมหัวน็อตเป็นสีเทาสีเดิมนะคะไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับเม็ดอาร์คที่เบ้าโช้คนี่เลยสภาพดีสมบูรณ์แล้วก็น็อตแก้มต่างๆนะคะก็ไม่มีรอยถลอกเลยและนี่ค่ะน็อตที่เชื่อมต่อคานเห็นไหมคะเป็นสีเทาสีเดิมไม่มีรอยถลอกเลยคานด้านหน้านะคะก็เดิมๆตรงๆเนาะ ถัดมานะคะที่น็อตเชื่อมต่อคานฝั่งนี้ก็เป็นสีเทาสีเดิม ไม่มีรอยถลอกเลยน็อตแก้มน็อตแก้มน็อตแก้มโอ้โห สีเดิม สวยกริบเลย สติกเกอร์มอกเม็ดอาร์คที่เบ้าโช้คเห็นไหมคะ แม้กระทั่งหัวน็อตฝากระโปรงฝั่งนี้ก็ยังเป็นของเดิม จากโรงงานไม่มีรอยถลอกไม่ผ่านการขยับเลย นี่ค่ะ ของเดิมของแท้จากโรงงานมีตาปั๊ม toyota จัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับตัวรถนะรับประกันโครงสร้างทุกคันเลยว่าไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำแล้วก็ไม่มีจมน้ำมานะคะ เล่มทะเบียน ตรวจสอบได้ทุกคันนะคะ รับประกันหลังการขายทั้งหมดเลยนะ อ่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัวรถที่นุ่นเลือกมารีวิวให้ชมกันในคลิปนี้กับ Toyota Vios รุ่นรองท็อป 1.5 ตัวมิดรถปี 2020 กับราคาค่าตัว 389,000 บาท ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะสามารถเข้ามาได้เลยที่บริษัท thorauto นะคะ เปิดทำการทุกวันไม่มีวันหยุดเลย ดูจบแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้นะคะนุ่นต้องขอตัวลาไปก่อน ไปพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย